ไหนบอกจะมาเดินลดความอ้วน
ก็กินเติมพลังก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงเดิน
เมนูแรกไม่อ้วนแน่นอน
เพิ่มไฟเบอร์นะคะ
นอกจากไม่อ้วนไม่อิ่มด้วย
เขาละเอียดมากเลยนะหัวเนี่ยเข้าไปผัดแล้วก็ต้นเนี่ยเขามาให้เรากิน
<laughs>
ปกติจะไม่ค่อยกินหอยเพราะคุณวิทย์แพ้แต่วันนี้เนี่ยต้องกินหอยเพราะหอยใหญ่
อะไรหมอห้ามก็กินจัง
หมอห้ามแต่มึงไม่ห้ามกินได้ค่ะหมอไม่อยู่ค่ะ
หน่อไม้น้ำแดงและอันนี้ก็เนื้อปูน้ำแดงเกิดมาไม่เคยกินหน่อไม้น้ำแดงเมียเรียกแต่หน่อไม้ดอง
จุด เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะไปขุดหน่อกล้วยให้กิน
และนี่ก็ข้าวผัดปู
อ่ะใหญ่เท่าหน้ากูเลยไหม แต่ที่นี่ทำเลเขาดีนะกินเสร็จกดตังเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณภาพคือดีนะเนื้อกับนิ้วใช้เชียงปูแบบอลังการนะ
เนื้อปูขาวขาวนิ้วเมียทำไมดำดำ
ยังไม่ตายค่ะ
<laughs> อร่อยไหมจ๊ะ และเมียผมก็ซื้อขนมปัง4ห่อ100 บาทและอะไรที่หมอห้ามก็เอาจัง
ก็หมอไม่อยู่กินได้เพราะวันก่อนเนี่ยแฟนคลับให้มาพี่อ้อยแย่งกินหมดเลย
<laughs> กระเพาะปลาผัดแห้ง
คือปังไม่ไหวอาหารจานละ300 400 500มันอาจจะแพงแต่ว่าเราไม่ได้กินทุกวันดังนั้นเรายอมอ้วน
เรากินวันเว้นวัน
<laughs> ยอมอ้วนเพราะของอร่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเน้นๆเป๊ะๆปังๆเกลียดอะแม่ค้าสวยกับกูอะ <laughs> อภินันทนาการของสมน้ำหน้าคุณ
เธอบอกเธอเกลียดแม่ค้าใช่ไหม
ใช่เอานมหนีบหัวเลยค่ะโสดค่ะ
แม่ค้าโสดไหมครับ เธอชนะ
ประกาศขายเลยนะคะ <laughs> ลูกสาวยังว่างนะคะแต่
<laughs>
MadamPam มีผัวแล้วนะคะฉันสวยกว่า
หายเกลียดยังจ๊ะ
เพราะมีผัว รักลูก
<laughs>
<laughs> เพราะอะไรนี่อันนี้คือผัดกระเฉดหมูนุ่มโอ้ยน่าทานมาก
แล้วหมดนี่เธอชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างอร่อยทุกอย่างแดกได้ทุกอย่างกูโอเค
ฉันชอบอันนี้ที่สุดเลยหน่อไม้ทะเล
ก็หน่อไม้ปี๊บก็อดแดกไปนะ
<laughs> และหมดนี้ก็หมดไป 2,640 บาท
อร่อยนานๆกินทีวันเว้นวันพอ
<laughs> มาจอดรถแล้วนางเมียผมยังกินไม่หยุดเลยนั่นน่ะ เวลาเดินกับเมียนะครับต้องเดินจับมือเมียด้วยครับ
เพราะ
อย่าไปกลับบ้านไม่ต้องซื้อดูอย่างเดียว
<laughs> กลัวเมียผอมเพราะหมดตัว
หมุนสิ
นี่หมุนที่เยาวราชหมุนกลางถนนด้วยนะ
<laughs> นึกว่ามาแล้วคนจะน้อยคนเยอะนะเนี่ยเฮ้ยบังกล้องจริงเลยเนี่ย
อันนี้เป็นสัปดาห์วันแรกของสัปดาห์ที่ฝนไม่ตก
แปนแปนแปน
ทำไม เรียกกูอีช้างเลยง่ายกว่าไหม
<laughs>
ในที่สุดเราก็มาเจอเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปติดชุด
เออ เออ
อ่าวยายมากี่รอบกี่รอบกูต่อราคากี่รอบมันก็ไม่ลดแม่ค้าก็แม่ค้าคนใหม่ไม่ใช่คนเก่า
เออ เออ
อีเจเจก็ไม่อยู่ไม่ลด
เออ
ไม่หือไม่อือเนี่ยยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียวนะคะก็ไม่ลดค่ะ
ตัวละเท่าไหร่
40
10 ตัว
ก็40
100 ตัว
ก็40
10,000 ตัว
ก็ไม่เคยลดเลยค่ะ
ฉันโกรธร้านนี้มาก
ทำไมอ่ะ
เอารูปเมียฉันมาใช้โดยไม่อนุญาตเนี่ย MadamPam ชัดๆไม่เหมือนตรงไหนดูซิ
พอหันข้างแค่กรามก็ไม่ใช่แล้วมึง
<laughs> สีผิวก็สีผิวเดียวกันดูซิ
ผ่านแอปกี่แอปล่ะกว่ากูจะได้สภาพอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะซื้อนี่ไม่ได้ติดผมนะ เอาไปติดชุดพี่วัดต้องเห็นถึงความพยายามและอุตสาหะของ MadamPam
ใช่
สั่งซื้อมาจากเว็บเหมือนกันทั้งประเทศเลยค่ะเวียดนามต้องตะลึง
<chuckles> อืม
<laughs> กูต้องหาให้แปลกกว่านะคะ
เออ
อันนี้มันแตกอยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบว่าทำลายข้าวของนะคะมันชิบหายอยู่แล้ว
อ้าวใครถืออะไรคนนั้นต้องรับผิดชอบ
ไม่เชื่อเปิดกล้องวงจรปิดค่ะ
<chuckles>
วันนี้กูค่อยรู้สึกประทับใจหน่อยรอบที่แล้วไปบริการไม่เท่าเทียม
ทำไม
กูซื้อตั้ง 5,000 กว่าบาท อีนั่นถือตะกร้ามาถือตามเลยค่ะจะใส่อะไรคะอะไรอะไรคะพอมาร้านนี้ปุ๊บเขาถือให้กูเอาไป
ก็ต้องถือให้สิ
ทำไมอ่ะ
ทั้งร้านไม่มีใครเลยมีเธอคนเดียว
เพราะว่าอยู่มีหน้าละร้านนั้นไม่ถือให้กูเลย ถ้าถล่มมาทับกูนี่ทำไมเนี่ยแม่ค้าปีนแล้วค่ะกลัวกูไม่ได้เห็นความพยายาม
ปีนทำไมของอยู่ข้างล่าง <laughs>
สรุปของอยู่ข้างล่างหนูเล่นกายกรรมค่ะผู้ชายจะได้เห็นว่าหนูว่าเล่นเก่งท่ายากได้ รีบลงมานะคะเอาสีขาวสีทองนะคะ
เออ <chuckles>
แม่หนูลงไม่ได้ทำไมหนูขึ้นได้อะ
มาขี่คอกูเลยไหม <laughs> สรุปเอาลงมาออเดอร์ cancel ได้ไหมคะ
ไม่ได้แม่
2,170 บาท
ก็ความหวังเดียวของแม่ค้าไง ยืนตั้งแต่4 ทุ่มเพิ่งเปิดบิล
เดี๋ยวแก่ตัวไปเนี่ยได้แกล้งป่วยแล้วขอรับบริจาคแน่
เอ้ารู้ทันอีก
และไม่น่าเชื่อเลยวันนี้เมียผมใช้เวลาเดินไม่ถึง2 ชั่วโมงอัศจรรย์มาก
วันนี้1ดีฝนไม่ตก2คนไม่ค่อยเยอะ3กูมีเป้าหมาย กลับบ้านค่ะ
เดินช้อปปิ้ง 3-4 ชั่วโมงไม่เคยบ่นไปทำงานกับผัว15 นาทีบอกเหนื่อยร้อนอยากตุย
แล้วทำไม
<laughs>
มีผัวไว้ทำไม
เออ